ก็เริ่มต้นที่ตลาด ปัฐวิกรณ์นวมินทร์72นะครับท่านผู้ชม มาอยู่ร้านคุณหนุ่มนะครับ
ก็ได้
เครื่องเสียงแนวญี่ปุ่นมือสองนะครับท่านผู้ชมวันนี้มา อัปเดตอีกรอบหนึ่งเพราะว่าสินค้ามาใหม่เยอะนะ เดี๋ยววันนี้ให้น้องก้องนะลูกชายของ คุณหนุ่มเขา รีวิวแล้วกันนะครับเพราะว่าสินค้ามาเยอะเลย ในร้านนะครับ เนี่ย บริเวณหน้าร้านนี้เต็มเลย สนใจเครื่องเสียงแนวญี่ปุ่นนะครับ ลำโพงประเภทลำโพงเครื่องเสียงต่างๆนะก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะ แล้วก็จะ บอกราคาแทบทุกตัวแหละนะท่านผู้ชมก็ติดต่อสอบถามกับน้องก้องได้นะครับตามเบอร์โทรนะ เดี๋ยววันนี้เจอน้องก้องหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องก้องบอกเบอร์โทรท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ
เบอร์โทรร้าน 0971129725 พิกัดร้านอยู่ตลาดปัฐวิกรณ์ โครงการเก่าซอยนวมินทร์72ครับ
72นะครับท่านผู้ชมบางทีท่านผู้ชมมาผิดนะ
ส่วนมากลูกค้ามาเขาจะไปลงโครงการใหม่ชื่อ
โครงการใหม่นะตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ตรงนั้นมัน70อะไรไม่รู้71 ป่ะ
จำไม่ได้ประมาณ71ขี่เลยโครงการใหม่มาเลยปั๊มคาวเทคมาก็เป็นนวมินทร์72หรือว่าถ้ามาวันธรรมดาก็จอดในปั๊มคาวเทคก็ได้ฮะแล้วเดินมาจะใกล้กว่า
ครับผม ครับผมจะใกล้กว่านะ
ใช่ตอนนี้
วันนี้เราสินค้ามาเยอะไหม
เยอะมากแล้วก็เพิ่งจัดร้านเสร็จ
เนาะ
ทำอะไรเสร็จนะฮะ
อันนี้นะครับด้านอ๋อตอนแรกตรงนี้มันผุใช่ไหม
พื้นตรงนี้มันผุก็เลยปูใหม่หมดเลย
ครับผมปูใหม่แล้วก็จัดร้านใหม่ขึ้นมานิดนึงนะครับ วันนี้สินค้ามีอะไรบ้างน้องก็จะเริ่มจากตรงไหน
เดี๋ยวเอาข้างหน้าก่อนเลยมีมา
ข้างหน้าก่อนดีกว่านะ
ใหม่เพียบเลยตัวเก่าไปเกือบหมดแล้ว
ของเราเก่าไปใหม่มานะ
ใช่
นี่นะครับ สินค้าก็อยู่ใน
จะมี อันเนี้ยสองชุด
ย่านตลาด
เอาไปใส่กับแอมพวกแอมจิ๋วแอมอะไรได้เป็น 2.1 sub มันจะเป็น sub เปล่าของ Kenwood
ครับผม
แล้วก็ลำโพงคู่หนึ่ง อันนี้เป็นชุดของ Kenwood
อ๋ออันนี้เป็นชุดของเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่สามตัวฮะ อันนี้ขายสามตัวนะ
อืมครับ
Kenwood ลำโพงคู่หนึ่งแหลมโดมผ้าไหมแล้วก็ sub ตัวหนึ่งตัวนี้
ครับ
อันนี้เป็น sub เบสเป็น sub เปล่านะฮะ ชุดนี้เอา2,000รวมส่ง
2,000รวมส่งนะครับ
ใช่
ชุดหนึ่งเลยนะ
แล้วก็จะมีของ Denon จะมีลำโพงคู่หนึ่ง แต่ไม่มีหน้ากากนะ เป็นดอก Kevlar อันนี้ก็รุ่นใหญ่เหมือนกัน
ครับผม
กับ sub ตัวหนึ่ง ชุดนี้ไม่มีหน้ากากเอา3,000รวมส่ง
ครับผม3,000รวมส่งนะครับอันนี้
แล้วก็จะมีมาเป็นลำโพงเป็นเขาเรียกอะไร tower
เป็น cover ของ Yamaha นะครับ
ของ Yamaha อันนี้มีมาคู่หนึ่งครับ เป็นพลาสติก Yamaha NX F40 100 วัตต์ 6 โอห์ม ตัวนี้คู่ละ1,200รวมส่ง
ครับผม นะ
ใช้งานปกตินะครับพวกนี้
ครับผม
แล้วก็จะมีของ Onkyo
โอ้อันนี้เป็น
อันนี้เป็นขาเหล็กเลยนะ ฐานเหล็กหมดเลย 40 วัตต์ 6 โอห์ม Made in China D077E อันนี้คู่ละ1,500รวมส่ง
คู่ละ1,500นะครับรวมส่งนะครับ
ครับผมจะเป็นฐานเหล็กอย่างนี้เลย
เป็นฐานเหล็กแบบนี้เป็นมันจะเป็นแท่งอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นแท่งอย่างนี้เลยหนักนะ
โอ้หนักเหมือนกันนะ
แข็งแรงมากตัวนี้
โอ้โห
เสียงดีมากนะตัวนี้กระจายดี
ไม่ได้ปอบแปะนะเสียงดีนะเสียงดีนะครับดูรูปทรงก็ยาวๆนะ
ใช่ ใช่
โอ้ขอโทษ โอ้
ต่อมาจะเป็น อันนี้
ตอนนี้ของ
tower ของ Onkyo เหมือนกัน
ออนเกียวนะครับ
แต่จะเป็นตัวดอกขาว อันนี้เป็นลำโพงสองทางนะ อันนี้จะแจ้งก่อนจะมีตำหนิ พวกรอยขีดข่วนรอยขนส่งอะไรนิดเดียวเป็นพวกแค่นี้
ครับ ครับ
ตัวตู้ไม่มีรอยอะไรมาก ข้างหลังจะเป็นไม้สวย อันนี้จะอยู่120 วัตต์ 4 โอห์ม D308E
ครับ
หน้ากากครบตู้หนักไม้สวย อันนี้ เอาคู่ละ3,500รวมส่ง
1,500รวมส่งนะครับคู่นี้
3,500รวมส่ง
3,500รวมส่ง
สภาพสวย
ครับผม
แล้วก็จะมีตัวหนึ่ง อันนี้เป็นดัมเบโน อันนี้ก็มาใหม่
อันนี้เป็น <coughs> ดัมเปียโนนะครับ
ดอกขาว อันนี้เป็นลำโพงสามทาง ตัวนี้จะอยู่ข้างละ80 วัตต์ 6 โอห์ม D108E เป็นรุ่นเล็กจากรุ่น อันนี้คู่ละ 2,200 รวมส่ง
ครับ2,200รวมส่งนะครับตัวนี้
มีขาเรียบร้อย แล้วก็จะมี
อันนี้จะเป็นรุ่น tower นะครับ
เอาตัวนี้ครับ อันนี้ลำโพงของโซนี่ ตอนนั้นที่ว่ามาไม่มีหน้ากาก
อ๋ออันนี้คราวนี้มีหน้ากากนะ
ใช่ อันนี้หน้ากากเขา
อัน นี้โซนี่นะครับ
โซนี่ ตัวที่ว่าซื้อใหม่10,000 กว่าบาท เนี่ยข้างหลังก็เป็นนี้ อันนี้สภาพตู้ก็ จะมี อันนี้นิดนึงผมยังไม่ได้เก็บกาวให้
อืมครับ
ไม้มันลอก แต่ว่าไม่ได้เป็นผลต่อเสียง อันนี้คู่ละ2,500รวมส่งครับ made in ไต้หวัน สภาพตู้โดยรวมสวยนะ ไม่ได้ผุไม่ได้บวม
ครับผมราคานี้เลยนะครับ
ครับผม อันนี้ถ้าสภาพสวยยิบๆผมขายอยู่ประมาณ2,800
อืม
แล้วก็จะมีไพโอเนีย อันนี้สภาพกิฟเลย 90% คู่ละ2,500รวมส่ง หน้ากากไม่ขาดไม่เลอะ ข้างหลังก็เป็นบานาน่าเหมือนโซนี่เลย
ครับผม
ต่อมาจะเป็นข้างหน้าเนี้ย ข้างหน้า
ตัวไหนครับ
เดี๋ยวเอา
ริมนี้ก่อนนะ
อันนี้ก่อนก็ได้ ของเคนวูดนะ
ของเคนวูดนะครับตัวนี้
เนี่ยหน้ากากเขาอันนี้มีมา4คู่ ไม่มีหน้ากากมา2คู่ มีหน้ากากมา2คู่ อันเนี้ยตัวไม่มีหน้ากากคู่ละ 2,000 ตัวมีหน้ากากคู่ละ 2,500 รวมส่ง ใช้งานปกติ
อืม
สภาพสวยครับ
ครับผมครับผมภาพสวยนะ
เป็นไม้
เป็นไม้อย่างสวยเลย
ข้างหลังก็จะเป็นตัวแจ็คบานาน่าตัวหมุน ต่อมาเป็นตัวนี้รุ่นรอง อันนี้ก็สภาพสวยเหมือนกัน อันนี้มี2คู่ครับ มีมา2คู่ แต่คนละสีกัน อันนี้จะเป็นไม้เข้มอีกตัวหนึ่งเป็นไม้อ่อน
อ๋อ
ข้างละ30 วัตต์ 6 โอห์ม อันนี้คู่ละ 1,800 รวมส่งเหมือนเดิมครับ แล้วก็จะมี Onkyo ไซส์ เล็กลงมาจาก bookshelf นิดนึงไว้ในห้องฟังสบายๆ คู่ละ 1,500 รวมส่ง
1,500รวมส่งนะครับตัวนี้นะครับ
ครับผม เป็นไม้สวยเลย อันนี้ มีตัวนี้เสียงดีมาก แนะนำเลย
ตัวนี้มันเป็น
ของไพโอเนียฮะลำโพงเขาจะเป็นแนวนอนอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
3 ดอก ตัวนี้เสียงใสมากเลยเนาะเสียงดีมากPioneer S33
เออทรงเขาแปลกดี
ข้างหลังเขาจะเป็นไม้สวยเลยฮะ ตัวนี้จะ รับวัตต์ได้ตั้งแต่25 วัตต์ถึง100 วัตต์ 6 โอห์ม Made in Japan อันนี้คู่ละ 3,900 บาทรวมส่ง
ครับ
เวลาเราตั้งจะตั้งข้างแอมป์มันจะเป็นแนว
อ๋อมันจะเป็นแน
แนว
วต่อจากแอมเลยนะ
ใช่ตัวเท่ากับแอมเลย
ครับผม
แล้วเราจะ อยากตั้งวางอย่างนี้ก็ได้เสียงเขาก็จะตีเข้าไปที่กำแพงแล้วก็ตีเข้ามาถูกหูเราอีกทีนึง
อืม อืม อันนี้คือวางแนวนอนวางแนวนอนก็สวยนะ
ใช่
เดี๋ยวนะ
สภาพโดยรวมก็ถือว่าสวย 80%
โอเค
ใส่หน้ากากเข้าไปก็จะเรียบเท่ากันเป็นทรงบล็อก
เออเป็นเหลี่ยมพอดี
ใช่ เดี๋ยวต่อมาเอาเป็นตรงนี้กัน ลำโพงของออนเกียวครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่ อันเนี้ยแจ้งก่อนนะฮะไม่มีหน้ากากมาสภาพตู้สวย สองทางข้างหลังเป็น banana เป็นตู้ tower ยาวลงมาได้ถึงนี่
ครับ
D205F คู่ละ 2,300 รวมส่ง
2,300รวมส่งนะครับ
อันนี้ด่วนๆเลย
อันนี้ด่วนๆเลยนะ
ใช่เพราะว่า tower มาเยอะมากตอนนี้ไม่มีพื้นที่วาง
เออ
แล้วก็จะมีตัวนี้ ไอตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่กว่าอันนี้เป็น3ดอก ไม่มีหน้ากากมาเหมือนกันฮะ D005F อันนี้เป็นลำโพง3ทางอันนั้น 2,300 อันนี้เอาไป 2,800 รวมส่ง
ครับอันนี้
ตำนี้คือไม่มีหน้ากากอย่างเดียวนะ
ไม่มีหน้ากากอย่างเดียวเสียงโอเคนะ
ครับผมเสียงใช้งานปกติ
นี่นะครับ
แล้วก็มีอันนี้มาอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นรุ่นใหญ่ อันนี้รุ่น6อันนี้สภาพกิฟเลยฮะ 90% ข้างหลังเขาจะเป็นนี่ ตัวนี้ Make in Japan นะ หนักข้างละ20กว่าโล21 โล22 โลประมาณนี้น้ำหนักเขาต่อข้าง
โอ้โห
อยู่50 วัตต์ถึง100 วัตต์รับวัตต์ได้6โอห์ม Make in Japan ข้างหลังก็จะเป็น banana ขั้วทองหมุนได้เลย
อ๋อครับ
เสียบแจ็คก็ได้ว่าสายไฟก็ได้ครับ
โอ้20 กิโลนะ หนักเนี่ย
ข้างหน้าจะเป็น3ดอกนี่เลยสภาพสุดๆ ตัวนี้ไม้สวยมากเลย
เดี๋ยวขอ
อันนี้เอาคู่ละ 6,500 บาทรวมส่ง
6,500นะครับรวมส่งนะครับคู่นี้จองด่วนๆเลยนะ
ครับผม
ไม้สวยเลยเนี่ย
ใช่
น้ำหนักดีเลยใช่ไหม
น้ำหนักดีเลยครับ
นี่นะครับประมาณนี้นะครับความสูงนะ
ความสูงก็ประมาณ เมตรหนึ่ง
เออได้เม็ดหนึ่งได้
ประมาณเมตรหนึ่งความสูง
น่าจะได้
ดอกมูฟเฟอร์6 นิ้ว2 ดอกครับ
ดอกสวยเลยนะครับอันนี้นะครับจองด่วนเลยนะเท่าไหร่นะครับน้องกล้องมากิน
ครับผม 6,500 รวมส่ง
6,500รวมส่งนะครับ
ถ้าใครมาเอาหน้าร้านก็มีส่วนลดให้นิดหน่อย
อ๋อครับครับผม
ต่อมาเดี๋ยวพามาดูลำโพง ไอ้นี่สำหรับร้านอาหาร ตอนนั้นมันมีมาเป็นรุ่นเล็กอันนี้มารุ่นใหญ่3ทาง
สามทางของไพโอเนียนะครับ
อันนี้ ครับผม อันนี้คู่ละ 2,300 บาทรวมส่ง ตัวนี้ก็ Make in Japan นะ แต่ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะมี อ๋อนี่ฝาครอบเขาหายไป ผมเลยขายราคานี้ถ้ามีฝาครอบมาครบผมขายคู่ละ 2,500 ตัวนี้นะ อันนี้มีมาคู่นึงแต่ว่าติดจองไปคู่นึงละ
เนี่ยครับมีตำหนินิดเดียวนะ
ใช่แต่ไม่มีผลต่อเสียงนะพวกนี้ใช้งานปกติมันเป็นแค่ฝาครอบตรงนี้มันหลุดออกไปเฉย
ครับ ฝาครอบ
ฝาครอบน็อตเฉย
อ๋อครับ
แล้วก็จะมี Onkyo อันนี้ไม่มีหน้ากากคู่หนึ่งD602A คู่ละ 2,000 รวมส่ง
ครับ
รุ่นใหญ่นะ ต่อมาก็จะเป็นพวก Onkyo พวกนี้อันนี้
ตั้งแต่ตรงไหนครับ
นี่นะ
นี่ Onkyo
ทั้งหมด1 2 3 4 5 6คู่ละ 2,000 รวมส่ง
คู่ละ 2,000 รวมส่งนะครับนี่6 คู่นะ
ครับผม
ก็ใช้งานปกตินะครับ
ใช้งานปกติมีหน้ากากครบครับพวกนี้ ลองเข้ามาฟังเสียงได้
ครับ
ต่อมาจะมีลำซ่า ลำโพงคาราโอเกะเสียงดีนะ160 วัตต์ 8 โอห์มตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Make in Japan ดอกขนาด 8 นิ้วครับ
แลมซ่านะ
Panasonic Lamsa 160 วัตต์ 8 โอห์ม อันนี้คู่ละ 6,500 บาทรวมส่ง สภาพ 80% เอาไปใช้งานกลางแจ้งหรือว่าเป็นคาราโอเกะได้ร้านอาหารได้
ครับผม
ตัวนี้เสียงดีเลย
อันนี้ของเคนวูดนะครับ
อันนี้ Kenwood ครับ ตัวนี้มันจะมี ตัวปรับ เสียงสองแบบ มันจะเป็นสอง step อ่ะ ดอกเบสขนาด 8 นิ้วครับ กลาง 5 นิ้ว แล้วก็ tweeter อยู่ 3 นิ้ว
ครับ
อันเนี้ยตัวนี้จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือเขาสามารถปรับเพิ่มกลางตรงนี้ได้ เป็น2 step ถ้าเราปรับมาตรงเนี้ย เสียงเขาก็จะเป็นตามแบบที่โรงงานเขาวางมา แต่ถ้าเราปรับมาตรงนี้ปุ๊บกลางเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกที
อ๋อ อ๋อ
ใช่ อันนี้คู่ละ 4,000 รวมส่ง
4,000 รวมส่งนะครับ
ตัวนี้ก็ Make in Japan นะ สภาพตู้สวยกิ๊บเลยพวกนี้สภาพตู้อยู่ 80-90% เลยเพราะ
เนี่ยสวยสวย
คัดมา
มี ฝาครบนะครับ
มีฝาครบครับหน้ากากครบต่อมาจะเป็นซัมซุย อันนี้ก็ขายดีแป๊บเดียว ซัมซุย S5N อันนี้ยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดเพิ่งมาเมื่อเช้า ตัวนี้จะอยู่ 6 โอห์ม 75 วัตต์ Made in China คู่ละ 3,500 รวมส่งหน้ากากครบ
ครับ 3,500 รวมส่งนะครับ
สภาพสวย ต่อมาก็จะเป็น ของ Onkyo อันนี้ก็มีหน้ากากครบนะแต่ อันนี้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนใส่โลโก้ Onkyo ให้ใหม่ไอตัวเก่ามันหักเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้
อ๋อครับ
สภาพก็ 90% PSV7 Onkyo ลำโพง3ทางน้ำหนักดีนะตัวนี้ Make in ไต้หวัน 80 วัตต์ 6 โอห์ม นี่สภาพสวยกริบเลยตู้ไม่มีบวมไม่มีอะไร ดูไม้เขาสวยมาก
ไม้สวยนะครับนี่ท่านผู้ชมดู ลายไม้อย่างเนียบเลยนะ สวยกริบเลย
อันนี้คู่ละ 3,900 บาทรวมส่ง
นี่ครับ 3,900 แล้วครับตัวนี้
ครับผม
เดี๋ยวขอถ่ายรูป โอเคตัวนี้ 3,900 รวมส่งนะครับ
3,900 รวมส่ง ต่อมาจะเป็น Kenwood รุ่นท็อปของตระกูลนี้นะเป็นรุ่น 9 4 ทาง
โอ้โห
ตัวนี้น่าสวยมากจอเกรดขนาด ตัวนี้น่าจะอยู่9 นิ้วนะฮะ ข้างหลังจะเป็นใบวายนะ อันนี้จะต่อแยกต่างหากต่อเข้าใบวายแต่ มันจะมีช่องด้านหลังช่องหนึ่งเป็นช่องแดงจะทำงาน3 ดอกเวลาต่อเข้าช่องหนึ่ง ดอกนี้ถ้าเราจะให้มันทำงานอีกแล้วก็ต่อเพิ่มเข้าไปอีก อันนี้หน้ากากครบสภาพอยู่ประมาณ 80-85% คู่นี้อยู่ 3,900 รวมส่ง
ครับ 3,900 รวมส่งนะครับ
ต่อมาเป็น ลำโพง Yamaha Tower อันนี้มีมา2คู่นะ แต่ว่าติดจองอยู่คู่หนึ่ง
โอ้ยังสวยเลยตัวนี้
สวยสวย มูเฟอร์8 นิ้วฮะ3 ทาง ข้างหลังเป็น banana อันนี้รุ่น NX 8390 Make in Indo ครับ70 วัตต์ 8 โอห์มถึง220 วัตต์ อันนี้คู่ละ 6,500 รวมส่ง
1,500 รวมส่งนะครับตัวนี้
สภาพสวยเลย เดี๋ยวต่อมาพามาดู ข้างหน้าตรงนี้มีเข้ามาใหม่เพียบเลยสวยๆทั้งนั้นเลย
ตรงนี้นะครับ
เข้ามา
อันนี้เข้ามาใหม่นะครับนี่เต็มเลย
เดี๋ยวเอาเป็น bookshelf ก่อนแล้วนะ
ครับ
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นของ Pioneer ดอกไร้ขอบ ตัวนี้รุ่น R5V ดอกไร้ขอบขนาด 4.5 นิ้วครับ คู่ละ 2,500 รวมส่ง Kenwood อันนี้จะมีมา2รุ่นนะ รุ่น7เหมือนกันแต่ตัวล่างเป็นรุ่นท็อปกว่า
อ๋ออ่ะตัวนี้รุ่นรองใช่ไหม
ตัวนี้รุ่นรองแต่รุ่น7เหมือนกันนะ
ครับ
เนี่ย
อ๋อจะแตกต่างตรงนี้เนาะ
ใช่ ต่างที่แหลมแล้วก็ตรงเป็นดอกแต่ทรงตู้เขาเป็นทรงเดียวกันเลย
อืม
ตัวล่างคู่ละ 2,700 บาทรวมส่ง ตัวนี้นะ
2,700นะครับ
ตัวบนคู่ละ 2,500 รวมส่ง ต่างกัน 200แต่ว่าเสียงดีครับพวกนี้จะได้แนวฟังสบาย
ครับ อืม
แล้วก็มีตัวนี้อันนี้คู่ละ 2,300 บาทรวมส่ง ของ Kenwood พวกนี้ข้างหลังเป็นบานาน่าหมดนะ
ครับ
ตัวนี้ก็คู่ละ 2,500 หน้ากากครบเลย ที่ว่ามีมา4คู่ เป็นไม้สวยเลย
โอ้ สวยเลยนะเนี่ย
พวกนี้ดอกกิ๊บๆทั้งนั้นเลยนะ
ดอกมันเนียนกิ๊บเลย
ใช่ไม้อะไรแทบไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะมีอันนี้มาของอีกตัวหนึ่งไพโอเนีย
โอ้โห
เนี่ยตัวนี้สวยหนักมาก แต่อันนี้ผมแจ้งก่อนนะ ตรงเนี้ยคือ มันเป็นรอยถลอกมา
อืม
แล้วไม้มันลอกผมไปติดสติกเกอร์ให้ใหม่
อืม
มันก็น่าดูขึ้นมาก็โดยรวมสภาพตู้สวยฮะมีแค่ตรงนี้ที่ผมไปทำมาใหม่ให้แต่ดอกเดิมหมดครับ ตู้ก็เดิมๆแต่มีแค่สติกเกอร์ข้างนอก
ครับ
อันนี้หน้ากากเขาอยู่นี่นะมีหน้ากาก
อ๋อมีหน้ากากด้วยใช่ไหม
นี่ปิดไป
มีต้องมีแค่ตรงนี้นะครับ
ใช่ จะมีหน้ากาก อันนี้ตู้หนักข้างละ27โลครึ่ง ต่อข้างนะ ข้างหลังจะเป็นใบๆนภพเข้ามาดูข้างหลัง
เดี๋ยวข้างหลังนะโอ้ โอ้ เดี๋ยวขอดูข้างหลังหน่อยนะ
อันนี้ข้างหลัง
โอ้ข้างหลังจะเป็นใบวายนะครับนี่
ตัวนี้จะอยู่150วัตต์40วัตต์ถึง150รับวัตต์ได้แล้วก็6โอห์ม Make in Japan ตัวนี้ตู้หนักมากเสียงดีเลยฟังสบายหนัก27 โล
ครับผม ครับยังสูงนะครับ ตัวนี้เป็นใบวายนะครับ
อันนี้ผมขายอยู่คู่ละ 7,500 แต่ อันนี้ผมไม่ส่งนะ
มันหนัก
มันหนักไป
หนักเกินไปนะ
ใช่เพราะว่ากลัวของเสียหาย
เออ
อันนี้ให้มารับเองหน้าร้านดีกว่าถ้ามารับหน้าร้านเดี๋ยวผมลดให้นิดนึงว่า
ครับ นะ